ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ เรื่องราวสุดลึกลับ ลี้ลับที่สุดในชีวิตของก้อง ที่ทำให้ก้องเกือบเอาชีวิตไม่รอด ก้องมีอาชีพเป็นนักเขียนแผนที่และนักสำรวจ ในยุคนั้นมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อบ้านหินยักษ์เป็นชนบท ที่อยู่ห่างไกลความเจริญ เมื่อก้องได้เข้าไปเขียนแผนที่ ในพื้นที่หมู่บ้านแห่งนั้น สภาพภูมิประเทศเป็นเหมือนภูเขาหัวโล้น มีหน้าผาสูงพื้นที่รอบๆปกคลุมไปด้วยดินทราย แทบจะเป็นลูกรังแดงเมื่อรวมกับหินแตกแถวๆนั้น ชาวบ้าน เรียกตรงนั้นว่าหน้าผาผีบิน ขณะที่ก้องเดินทางเข้าหมู่บ้าน เมื่อมองไปที่ทางเข้าหมู่บ้าน ก็พบกับเทวรูปร่างใหญ่ เหมือนประติมากรรมโบราณหน้าตาแปลกๆยืนเฝ้าประตูอยู่สองรูป ลักษณะเหมือนคนป่าที่มีเครื่องแต่งกายที่ทำมาจากขนสัตว์ และดูเหมือนว่า ในหมู่บ้าน กำลังจะมีการจัดพิธีบูชาอะไรสักอย่าง ที่เป็นพิธีกรรมของหมู่บ้านที่ทำมาอย่างช้านาน เมื่อไปถึงกลางหมู่บ้าน ก็มีผู้ใหญ่บ้านออกมาต้อนรับ ชื่อว่าตาชวน แกยืนมองกล้องแล้วพูดขึ้นมาว่า พ่อหนุ่ม มาได้จังหวะดีจริงๆเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของทางหมู่บ้านที่จะมีการจัดเตรียมพิธีบูชาเทพ เทพีที่ปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้านมาอย่างช้านาน ทุกๆปีจะมีการจัดบูชาแบบนี้หนึ่งครั้งเกรงว่าคืนนี้ข้าอาจจะยังไม่ว่างให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแผนที่ แต่ถ้าอยากพูดคุยเรื่องพื้นที่ของหมู่บ้าน ไว้เสร็จพิธีทางข้าจะพาเดินดูให้ทั่วเลย ซึ่งก่อนจะถึงพิธีในช่วงเย็น ผู้ใหญ่บ้าน ก็พาก้องไปสักการะองค์เทพีที่ว่าเพื่อบอกกล่าวการมาถึงของก้องให้ท่านได้รับรู้ เมื่อไปถึงมันเป็นรูปปั้นของเทวรูปตัวใหญ่ยักษ์ ที่ก้องเห็นเมื่อตอนเดินทางเข้าหมู่บ้าน เป็นเทวรูปร่างหญิงสาวที่สูงราวๆสี่เมตร มีโซ่ล่ามทั้งร่างกายไว้ โดยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า คืนนี้เมื่อพิธีกรรมเริ่ม ให้คุณอยู่แต่ในบ้านพักที่ทางเราจัดไว้ให้ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ห้ามออกมาเป็นอันขาด พิธีกรรมนี้ เป็นของคนในหมู่บ้านเท่านั้น ที่จะสามารถร่วมได้ เมื่อสักการะเสร็จ ก็พากันกลับ ทว่า ขณะที่กำลังเดินทางกลับจากการสักการะ ก้องก็ได้หันไปณลานกว้าง มีของบูชาวางไว้อยู่เต็มไปหมด เห็นเด็กคนหนึ่ง มีอายุราวๆหกปี แต่งกายคล้ายคนป่า มีชาวบ้านลงไปหมอบกราบไหว้ แต่ก็มีสองคนชายหญิงที่ร้องไห้ไม่หยุดจนเป็นลมพับไป ผู้ใหญ่บ้าน พูดขึ้นมาว่า อย่าไปสนใจเลยคุณ กลับที่พักเถอะเขาเตรียมสำหรับพิธีคืนนี้นะ จากนั้น ก้องก็กลับที่พัก และเตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับเขียนแผนที่ เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เวลาประมาณเที่ยงคืน เสียงกลองก็ดังรัวระงมขึ้นมาจากลานบูชา ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก้องจึงแอบย่องขึ้นไปและหลบแถวพุ่มไม้บริเวณใกล้ๆลานพิธีนั่น มองไปก็ได้เห็นชาวบ้านทุกคนของหมู่บ้านแห่งนั้น นั่งพนมมือ ทำท่าทางแปลกๆอยู่หน้าลานบูชา และเห็นเด็กหกขวบคนนั้น ถูกมัดตรึงไว้ กับเสาไม้ขนาดใหญ่ ก้องเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีข้างๆเด็กคนนั้นรางเหล็ก ที่ข้างรางได้สลักรูปไว้มากมาย รางนั้นเชื่อมต่อจากเสาไม้ ที่มัดร่างของเด็กคนนั้นไว้ และเชื่อมต่อไปยังรูปปั้นของเทพี ไม่นานเมื่อเสียงกลองหยุด ก็มีหญิงชราในผ้าคลุมสีดำ ออกมาร่ายคาถาแปลกๆที่ก้องไม่เคยได้ยิน พลันก็มีฝนตกลงมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ยังมองเห็นดาวได้เต็มท้องฟ้า ชาวบ้านต่างโห่ร้องดีใจ เสียงกลอง รัวระงมขึ้นมาอีกครั้ง บวกกับ เจ้าแม่ในพิธี กำลังง้างกริชอันวาววับขึ้น หมายจะแทงไปที่เด็กหกขวบนั่น หญิงชายคู่เดิม ที่เห็นเป็นลมพับไปเมื่อตอนบ่าย ก็แสดงท่าทีเสียใจออกมาอีกครั้ง ได้แต่ร้องไห้ปนกับเสียงร้องของเด็กคนนั้น ขณะที่เจ้าแม่ในพิธี กำลังจะใช้มีดแทงไปที่เด็กคนนั้น ก้องตกใจกลัวเผลอหลุดปากออกไป อย่า ทว่าสิ้นเสียงก้อง กลองหยุดลง ทุกอย่างเงียบ ฝนที่กำลังตกอยู่ก็หยุด ทุกอย่างหยุดพร้อมกับชาวบ้าน ที่หันมาทางก้อง ก่อนจะมีเสียงของเจ้าแม่ในพิธี ตะโกนขึ้นมาว่า ชายผู้นั้นเป็นใครไม่ใช่คนของหมู่บ้าน ปล่อยให้มันมาพบเห็นพิธีกรรมของเราไม่ได้ ไปจับมันมา พวกชาวบ้านต่างกรูเข้าไปจะจับก้อง ก้องจึงควักปืนออกมายิงขึ้นไปบนฟ้าหนึ่งนัด พวกชาวบ้านถอยห่าง ผู้ใหญ่บ้านจึงตะโกนขึ้นมาเฮ้ย ข้าบอกแล้วว่าให้อยู่แต่ในบ้านพัก ออกมาทำไม เจ้าแม่ในพิธีจึงสวนกลับมา ถ้าทำพิธีไม่สำเร็จ เทวรูปยักษ์ท่านจะทรงพิโรธ และเราจะตายกันหมด จะต้องสังเวยร่างเด็กคนนี้ให้ท่าน เพื่อให้ท่านมอบความสงบสุขร่มเย็น หลังจากเจ้าแม่ในพิธีพูดจบ อยู่ๆแผ่นดิน ก็เริ่มสั่นสะเทือน มีเสียงคำรามลอยมาจากเทวรูปยักษ์ตนนั้น ท่านทรงพิโรธแล้ว จากนั้นชาวบ้านก็พากันแตกตื่น วิ่งไปคนละทิศคนละทาง ท่ามกลางความวุ่นวาย ก้องเห็นเทวรูปยักษ์นั้น เริ่มขยับ มันสะบัดโซ่ที่ตรึงไว้จนขาดและเดินออกมาจากหลักตรึง มันไล่เหยียบและไล่จับผู้คนที่หนีไม่ทัน กินสดๆต่อหน้าต่อตา ก้องใช้ปืนในมือยิงออกไป ราว สองถึงสาม นัด แต่เมื่อลูกปืนกระทบร่างนั่นที่เป็นหิน มันจึงไม่สะเทือนแม้แต่น้อย ไม่หนำซ้ำเทวรูปนั่นก็เปลี่ยนเป้าหมายมาไล่ตามก้องแทน ก้องตกใจเป็นอย่างมาก จึงรีบวิ่งหนีขึ้นบนภูเขา ตรงลานหินที่ชาวบ้านเรียกกันว่า หน้าผาผีบินหรือผีโพ เสียงแผ่นดินสั่นสะเทือนเมื่อรูปปั้นน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสิบตัน ไล่ตามมาอย่างเชื่องช้า หนึ่งก้าวของอสูรกายสูงสี่เมตร มันพอๆกับสิบก้าวของก้องเห็นจะได้ มันไล่ตามมาอย่างไม่ยากเย็น ด้วยท่าทีเชื่องช้านั่น เทวรูปยักษ์ยืนอยู่ข้างหน้าผาที่สูงตระหง่านเหนือตัวมันขึ้นไป พลางใช้มือที่เรียวยาว ไล่กวาดไปบนพื้นหวังจะจับก้อง ฝุ่นตลบอบอวน แต่ด้วยความที่ดวงดีหรืออย่างไรไม่ทราบ อยู่ๆก็มีชายแก่อายุราวห้าสิบปีโผล่มา แกชื่อว่าลุงบุญแคล้ว เงียบไว้แล้วรีบตามข้ามา ทว่าอยู่ๆชายแก่ผู้นั้น ได้พาก้องวิ่งไปที่ทางเข้าหมู่บ้าน ที่เทวรูปยักษ์นั่นเคยอยู่ รีบวิ่งตามข้ามาตรงที่เทวรูปยักษ์นั่นอยู่จะมีคัมภีร์โบราณที่หมอผีบุญรอดพี่ชายข้าเคยใช้สะกดเทวรูปยักษ์นั่นเมื่อนานมาแล้ว เมื่อไปถึง ชายแก่จึงบอกว่า คัมภีร์โบราณ ถูกเก็บไว้ในแท่นบูชานั่น ก้องจึงหาหินแถวนั้นทุบไปที่แท่นบูชา และหยิบผ้ายันผืนนั้นขึ้นมาส่งมาข้าจะนำไปให้หลวงพ่อที่อยู่วัดใกล้ๆนี่ ได้ยินว่าท่านมีอาคมแกร่งกล้าพอ น่าจะช่วยอะไรได้บ้าง ก้องจึงถามขึ้น แล้วทำไมไม่เอาให้หมอผีที่เคยสะกดเทวรูปนั่นล่ะครับ ลุงบุญแคล้วจึงบอกว่า พี่บุญรอด ท่านได้หายตัวไปอย่างปริศนาจากหมู่บ้านแห่งนี้ราวๆเกือบยี่สิบปีแล้ว หลังจากที่พี่ข้าหายตัวไป ก็มีหญิงชรานั่นโผล่มาและพยายามจะควบคุมเทวรูปยักษ์นั่น เพื่อไว้เป็นทาสบริวารของตนเอง โดยใช้กลอุบายหลอกให้ผู้ใหญ่และชาวบ้านเชื่อว่าเทวรูปนั่นจะดลบันดาลให้ผู้ที่บูชา ได้สิ่งที่ต้องการ ส่งยันนั่นมาข้าจะนำไปให้หลวงพ่อ ฝากคุณดูเหตุการณ์ที่นี่ไว้ให้หน่อยนะ จากนั้นลุงบุญแคล้วก็เดินทางไปที่วัด และก้องก็ได้ไปหาที่ซ่อนแถวแถวลานพิธี เพื่อเฝ้าดูเหตุการณ์ ก้องไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ได้แต่นั่งดูเทวรูปยักษ์นั่น อาละวาดพังบ้านเรือนให้วอดวายอยู่ในกองเพลิง เทวรูปยักษ์นั่นกระทืบลงไปที่พื้นดินด้วยน้ำหนักหลายตัน อยู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมา ปรากฏว่าเป็นเจ้าแม่ที่เป็นผู้ทำพิธี เทวรูปยักษ์นั่นจับเจ้าแม่ขึ้นมาแล้วเคี้ยวกินสดๆรวมถึงผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอีกหลายคนที่ต้องสังเวยชีวิต เสียงกรีดร้องปนเสียงคำรามของเทวรูปยักษ์ดังสะท้อนผาผีโพจนก้องในเปลวไฟของอาคารบ้านเรือนที่วอดวายไปหมดทว่าเวลาแห่งความสยดสยองผ่านไปราวๆสามสิบนาทีลุงบุญแคล้วก็ได้กลับมาพร้อมกับหลวงพ่อลุงบุญแคล้วพาหลวงพ่อไปที่ลานพิธีเพื่อทำการสะกดเทวรูปยักษ์นั่นหลวงพ่อท่านหยิบผ้ายันขึ้นและบริกรรมคาถาตามอักขระที่บันทึกไว้ในผ้ายันผืนนั้นทว่าก็ไม่สามารถทำอะไรเทวรูปยักษ์นั่นได้เลยไม่นานเทวรูปยักษ์นั่นได้หันมาทางที่หลวงพ่ออยู่และเดินเข้ามาเพื่อจะจับหลวงพ่อกินหลวงพ่อพูดขึ้นรีบเข้ามาใกล้อาตมาและรับเครื่องรางนี่ไปอยู่ๆเทวรูปนั่นก็เดินผ่านไปเหมือนไม่เห็นอะไรเลยหลวงพ่อพูดขึ้นมาพกเครื่องรางนี้ไว้มันจะบังตาและทำให้เทวรูปไม่สามารถมองเห็นพวกเองได้จากนั้นทุกอย่างก็สงบลงพร้อมกับการตายของชาวบ้านแต่ก็โชคดีเมื่อกล้องมองไปรอบๆก็ได้พบกับร่างของเด็กหกขวบที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ตายกล้องมองดูรอบๆเหลือเพียงควันจากการไหม้และเศษซากที่เกิดจากการถูกทำลายของเทวรูปยักษ์นั่นไม่พบสัญญาณของชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวหลวงพ่อพูดขึ้นมาว่าเทวรูปนั่นเกิดขึ้นจากไสยศาสตร์มนต์ดำที่พวกหมอผีปลุกเสกขึ้นมาบนวัตถุขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันออกไปเพื่อไว้ใช้หาประโยชน์ให้ตนเองแต่เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเทวรูปยักษ์นั่นจะมีพลังแกร่งกล้าและชอบหากินผู้มีพลังอาคมหรือผู้มีจิตใจอ่อนแอเพื่อเสริมพลังอาคมให้กับหมอผีที่ปลุกเสกมันขึ้นมา แต่พอรุ่งเช้ามันก็จะกลับสู่ร่างเดิม คืนนี้พวกเอ็งพากันไปพักผ่อนก่อน แล้วรุ่งเช้าค่อยไปหาดูแถวแถวรอบหมู่บ้าน น่าจะเจอร่างเดิมของเทวรูปนั่น ก้องได้แต่ถอนหายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่อาจทำอะไรได้ รุ่งเช้าก้องลุงบุญแคล้วและหลวงพ่อ จึงไปหาดูแถวแถวรอบหมู่บ้านก็พบแต่เพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่พบรูปปั้นของเทวรูปยักษ์นั่นอยู่บริเวณแถวนั้นเลย แล้วตอนนี้เทวรูปนั่นได้ไปอยู่ที่ไหนกันแน่ เพราะความเชื่อผิดๆและความงมงายของชาวบ้าน ที่หลงเชื่อเจ้าแม่ในพิธี ถูกความอยากได้อยากมีเข้าครอบงำและไม่ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน จนต้องสังเวยชีวิตคนมาแล้วไม่รู้กี่คน เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ